ผู้คนที่ รู้จัก หรือว่าได้ยินชื่อเสียงของ ท่านติณทันเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะรู้จักท่านในฐานะธรรมาจารย์ หรืออาจารย์ทางธรรม หรือว่าวิปัสสนาจารย์ เพราะว่าท่านมีงานสอนงานบรรยายงานเขียน เกี่ยวกับธรรมะ เยอะมากนะ แต่ที่จริงท่านยังเป็นอะไรหลายอย่างนะ เป็นกวีด้วยนะ ท่านเขียนบทกวี เป็นเล่มๆนี่หลายเล่มทีเดียว แต่เป็นบทกวีที่น้อมใจคนให้เข้าถึงธรรมเข้าใจ สัจธรรมความจริงของชีวิต รวมทั้งให้เกิดเมตตากรุณากับผู้คน และท่านยังเป็น นักเขียนหลายแนวนะ เขียนนิยายก็มีเขียนบทละครก็มี ยังไม่นับนะเป็นศิลปินนะ เป็นจิตรกร แต่ท่านถนัดนะเขียน ตัวอักษรด้วยพู่กัน ใช้พู่กันนี่เขียนตัวอักษรเป็นข้อความทางธรรม ไม่ได้เขียนเป็นภาพนะ แต่ก็ผลงานก็งดงาม ได้เป็นนักวิชาการ แต่ว่าที่ สิ่งหนึ่งที่ คนส่วนใหญ่ อาจจะไม่ค่อยรู้จักเลยนะก็คือว่าท่านเนี่ยยังเป็น ผู้ที่มีบทบาทรณรงค์เพื่อสันติภาพด้วย โดยเฉพาะช่วงที่ เกิดสงครามเวียดนาม ซึ่งยาวนานมากนะ สามสิบปี ยุติไปเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว หลายคนนะ เกิดมาไม่ทันนะ ไม่ทันสงครามเวียดนาม ท่าน เดิมทีก็ เป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือ แต่ตอนหลังเห็นสงครามเกิดขึ้นผู้คน ล้มตายกันมากมาย ท่านก็อยู่เฉยไม่ได้ ท่านก็เลย ชวนลูกศิษย์ลูกหาและเพื่อนพระด้วยกันในการ เรียกร้องให้ยุติสงคราม ซึ่งก็เป็นที่ไม่พอใจนะของทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์ และท่านก็ไม่ได้เรียกร้องเฉยๆนะท่านก็ทำงานช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ที่ทุกข์ยากเดือดร้อน จากสงครามด้วยนะอันนี้ซึ่งเคยเล่าไปแล้ว ท่านก็เลยเป็นที่เพ่งเล็งนะของ ทุกฝ่ายนะ รวมทั้งรัฐบาลด้วย มีช่วงหนึ่งเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อยเก้า เนี่ย สองพันห้าร้อยสิบ ท่านได้ได้รับนิมนต์ให้ไปบรรยายวิชาพุทธศาสนานะ ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล อเมริกา ท่านก็เลยตั้งใจว่าเนี่ย ช่วงที่ไปอเมริกา ซึ่งกินเวลาสามเดือนเนี่ยท่านก็จะถือโอกาส ไปชี้แจงบอกเล่าให้คนอเมริกันได้รับรู้ ว่า สงครามที่เกิดขึ้นในเวียดนามนี่มันสร้างความทุกข์ยากกับผู้คนอย่างไรบ้าง แล้วก็คนจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ปรารถนาสงคราม ท่านอยากจะไปกระตุ้นให้ คนในอเมริกานี่แหละนะ ช่วยกันเรียกร้องให้ยุติสงครามเวียดนาม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะ กระแสการต่อต้านสงครามเวียดนามในหมู่คนอเมริกันก็ยังไม่เยอะนะ มันเพิ่ง เพิ่งเริ่มเพิ่งก่อตัว ท่านก็ไปเดินทางไปตามเมืองต่างๆไปพูด ไปบรรยาย เรียกว่าแทบทุกวันเลย ต้องเดินทางตลอดเวลา บอกว่ารัฐบาลเวียดนามนี่ไม่พอใจมากนะ ในสุดก็เลยสั่งห้ามท่านเข้าประเทศเลย ก็กลายเป็นว่าเนี่ยจากเดิมที่จะ ไปอยู่ต่างแดน เพียงแค่สามเดือน ก็กลายเป็นว่า ต้องอยู่ต่างแดนนี่ยาวนาน เป็นปีๆเลยนะ รวมแล้วนี่ก็สี่สิบปีเลย กว่าจะเข้าประเทศเวียดนามได้ก็เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่เอง ก็นี่เป็นสิ่งที่ท่านไม่คาดคิดนะ คิดว่า บรรยายเสร็จ แล้วก็ ไปพูดเดินสาย ให้คนอเมริกันรู้ถึงโทษของสงครามเวียดนามแล้วท่านก็จะได้กลับไปร่วมทุกข์ร่วมสุข นะกับ ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็เพื่อนพระด้วยกัน รวมทั้งแม่ชีด้วยนะซึ่งตอนนั้นก็ มีจำนวนมากมายนะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ปรากฏว่าเข้าประเทศไม่ได้ ก็กลายเป็นคน พลัดที่นาคาที่อยู่ พาสปอร์ต นะ ก็ถูกยึด กลายเป็นคน ไร้ประเทศ นั้นฉันก็ใช้ใช้เวลาเนี่ยกับการ เดินทางไปตามเมืองต่างๆ เพื่อบอกเล่าถึงความทุกข์ของผู้คน วันแล้ววันเล่านะเดือนแล้วเดือนเล่านะเป็นปี ท่านบอกเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย ไปพูดตามเมืองต่างๆเนี่ย ได้ค้างคืนแค่วันคืนสองคืนเท่านั้นแหละแล้วก็ต้องย้ายไป ไปที่อื่นต่อ จนบางคืนเนี่ยตื่นขึ้นมานี่ ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่เมืองไหนนะแล้วก็อยู่ประเทศไหนด้วยซ้ำ ต้องตั้งสติสักพักนะ จึงรู้ว่าอ๋อนี่เรา กำลังอยู่ที่เมืองนี้ประเทศนี้เพราะท่านเดินทางเยอะมาก แต่รู้เป็นการเดินทาง นอกประเทศ ในภาวะที่ต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย แล้วท่านก็เล่าว่าเนี่ยช่วงช่วงนั้นเนี่ยท่านจะฝันบ่อย ฝันถึงวัด ที่ท่านได้ไปบวชเณร แล้วก็ได้รับการเรียนรู้ได้การรับการฝึกฝนทางด้านพุทธศาสนาโดยเฉพาะทางด้านเซนนะ ท่านเป็นนักบวชนะนิกายเซนนะ แบบเวียดนาม ฝันบ่อยมากนะมันเป็นความฝันที่เกิดจากความรู้สึก นึกถึงบ้าน โหยหาที่ได้กลับบ้าน และฝันก็มักจะเป็นฝันเดิมๆเนี่ยวัดที่ท่านได้เติบโตมาตั้งแต่เป็นเณร แล้วก็มักจะฝันในแง่ที่ว่าเนี่ยท่านกำลังเดินขึ้นเขาเพราะวัดเนี่ยเป็นวัดป่า อยู่บนเขาแวดล้อมด้วย ต้นไม้แล้วก็ป่าที่ร่มรื่น มีความสุขมากนะในฝันเนี่ย ได้กลับไปวัดเดิม แล้วก็ขณะที่เดินขึ้นเขา พอเดินไปถึงไปได้แค่กลางทางไม่ทันถึงวัด ก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ย พลัดที่นาคาที่อยู่ ตอนที่ท่านไปเรียนเมืองนอกเนี่ยท่านเคยไปเรียนที่มาเลพรินสตันเนี่ย ไม่เคยมีความฝันแบบนี้เลยนะเพราะรู้ว่าจะได้กลับไป แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยไม่รู้จะได้กลับไปเมื่อไหร่ คิดถึงบ้าน ฝัน นะว่าจะได้กลับวัดที่ตัวเอง นะเคยศึกษาปฏิบัติมา แต่ก็ไม่เคยถึงสักทีนะในฝันตื่นซะก่อน แล้วก็มีความทุกข์นะ แต่ว่าตอนหลังท่านพบว่า เมื่อท่านได้เรียนรู้นะที่จะเจริญสติ แล้วก็ได้กลับมาอยู่กับ ปัจจุบัน น้อมใจมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ ท่านก็ได้พบว่าเนี่ย นี่คือบ้านที่แท้จริง พลังของสติเนี่ย ที่พาท่านกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยมันทำให้ท่านได้พบ บ้านที่แท้จริง ไม่ว่าท่านอยู่เมืองไหนประเทศไหนแม้จะ พูดคนละภาษากับท่าน แม้คนจะผิวคนละสีกับท่าน แต่ท่านไม่รู้สึกเหมือนกับว่า ได้ ห่างไกลจากบ้าน อีกเลยนะ ท่านบอกนับแต่นั้นมาเนี่ยความ ความทุกข์ความเหงาเนี่ย มันสูญสลายหายไป แล้วก็ไม่เคยฝันอย่างนั้นอีกเลย นะความฝัน ที่ เคยได้กลับ ไปเวียดนามกลับไปอยู่วัด ที่ตัวเองได้ฝึกฝนมาแต่เล็กนี่ ความฝันนั้นมันไม่เยือนไม่กลับมาอีกเลย และท่านก็พบว่าเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหน เราก็สามารถที่จะ เข้าถึงบ้านที่แท้จริงได้ ถ้าว่า เราได้รู้จัก อยู่กับปัจจุบัน อาจารย์เคยพูดว่าเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่เรา กลับมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ ด้วยพลังแห่งสติแล้วเนี่ย เราก็จะ พบบ้านที่แท้ของเรา ในปัจจุบันขณะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าพอท่าน ได้พบบ้านที่แท้แล้วเนี่ยนะ ไอ้ความรู้สึกเหงาความรู้สึกว้าเหว่ความรู้สึกโหยหา อะไรบ้าน มันไม่มีมารบกวนท่านอีกเลย ถ้าท่านท่านได้พบความจริงว่าเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ย ต่างหากที่มันเป็นบ้านที่แท้จริง บ้านที่แท้จริงคือปัจจุบันขณะ นะไม่ใช่ ไม่ใช่เมือง ไม่ใช่ประเทศไม่ใช่สถานที่ คนเราเนี่ย เวลาไปอยู่ไกลก็โหยหา โหยหาบ้าน แต่พอได้กลับไปอยู่บ้าน ก็ยังรู้สึก ขาดอะไรบางอย่าง เหมือนกับหลายคนเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ย จำเป็นต้องเก็บตัวหรือกักตัวที่บ้าน แล้วหลายคนจะรู้สึกทรมานมาก เพราะลึกๆเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขา ได้อยู่บ้านที่แท้จริงเลย ไอ้บ้านที่อยู่เนี่ยมันเป็นบ้าน สำหรับกาย มันก่อด้วยอิฐสร้างด้วยปูน แต่ว่า จิตใจเนี่ยนะ กลับไม่ สามารถจะ เข้าถึงบ้านที่แท้จริงได้ จิตใจก็เหมือนกับคนเร่ร่อน นะระหกระเหิน หรือว่า ไร้บ้าน เป็นอย่างนี้กันเยอะทีเดียว ผู้คนจำนวนไม่น้อยจึงมีความทุกข์ ทั้งที่ตัวอยู่บ้านแล้วก็ กินอิ่มนอนอุ่นอยู่สบาย มีคนรักอยู่รอบตัว แต่ก็ยังรู้สึกเหงารู้สึกเคว้งคว้าง ยังรู้สึก ขาดอะไรบางอย่างไป อันนั้นเพราะเขาไม่รู้อยากอยู่กับปัจจุบันใจเขาเนี่ย ไปจมอยู่กับอดีต อาจจะเกิดความรู้สึกอาลัย ในความสุขที่เคยมีจากการได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงได้ไปเที่ยวห้าง ก็เลยทนไม่ได้กับการ ที่ต้องอยู่บ้านณเวลานี้ หรือไม่ฉะนั้นใจก็ไปมัวแต่วิตกกังวลกับ ความไม่แน่นอนในอนาคต ไปสร้างภาพปรุงแต่งว่าอาจจะตกงาน หรือว่า ชีวิตอาจจะย่ำแย่ ก็เราจะรู้สึก เป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีนะ เมื่อใจเนี่ยมันไปอยู่กับอดีต หรือว่าลอยไปอยู่กับอนาคต แต่ถ้าคนเรารู้จักอยู่กับปัจจุบัน พาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ง่ายมากที่เราจะได้ พบกับบ้านที่แท้จริง ไม่ใช่บ้านของกายแต่เป็นบ้านของใจ ถ้าเรามีความรู้สึกตัวนี่เป็นเครื่องอยู่นะ จิตใจมันก็รู้สึก อบอุ่น จิตใจรู้สึกเบิกบาน จิตใจรู้สึกสงบโปร่งโล่ง ไอ้ความรู้สึกที่ว่านี่นะมันทำให้ ไม่ คิดที่จะแสวงหาอะไร นะไม่เรียกร้องอะไร มันเกิดความรู้สึกพอใจ และด้วยเหตุนั้นจึงรู้สึกว่า ได้อยู่บ้านแล้ว เพราะบ้านเนี่ยมันไม่ใช่อะไรอื่นนะมันคือความรู้สึกที่ อบอุ่นความรู้สึกที่ เบิกบานผ่องใส ต่อเมื่อเราเนี่ยรู้จักอยู่กับปัจจุบัน พาใจกลับมาอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย หรือว่าพาใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละนะเราจึงจะ ได้พบความรู้สึกตัว และถ้าเรารู้จัก นะเอาความรู้สึกตัวเป็นเครื่องอยู่หรือวิหารธรรมเนี่ย เราก็ได้เข้าถึงบ้านที่แท้จริงแล้ว อย่างที่ท่านณัฐทันบอกเนี่ยนะว่าเนี่ย คนเราเนี่ย ถ้าว่า รู้จักพาใจเนี่ยกลับมาอยู่กับ ตรงนี้เดี๋ยวนี้นะ ด้วยกำลังหรืออานุภาพของสติ เราก็จะมาจะสามารถจะพบกับ บ้านที่แท้จริงในปัจจุบันขณะได้ไม่ยาก ไอ้การที่คนเราจะมีความรู้สึกตัวเป็นวิหารธรรมหรือเป็นเครื่องอยู่เนี่ยมันต้องอาศัยสตินะ อาศัยสติเพราะสติเป็นเหมือนตาในนะ ที่ทำให้เห็น ความคิดและอารมณ์ ที่ อาจจะชักนำ จิตใจให้ ไปจมอยู่ความทุกข์ สติทำให้เรา รู้ทันนะเวลาใจเนี่ยมันไหลไปอดีตมันลอยไปอนาคต มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ สติก็ยังทำให้ เรารู้จัก พาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ใหม่ๆเนี่ย อาจจะ พาใจมาอยู่กับปัจจุบัน เห็นปัจจุบันเนี่ยเป็นบ้าน ยอมรับปัจจุบันขณะว่าเป็นบ้านเนี่ย ได้ยาก แต่ว่า เราก็สามารถจะเริ่มต้นได้นะ ด้วยการ เอากายนี่แหละนะเป็นบ้านของใจ เวลาทำอะไรเนี่ย ก็ให้ใจเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัว กายทำอะไรใจก็รับรู้ ตัวอยู่ไหนนะ ใจก็อยู่นั่น วิธีที่ใช้กัน นิยมใช้ก็คือใช้ลมหายใจนะ พาใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้ลมหายใจนี่เป็นบ้านของใจ มันก็ทำให้ กลับมาเกิดความรู้สึกตัวได้ แต่ว่า มันก็มีอย่างอื่นที่เราสามารถจะ เอามา เป็นบ้านของใจได้ นั่นคืออิริยาบถ หรือว่าการทำกิจต่างๆเวลาเราทำกิจต่างๆเนี่ย ด้วยกายด้วยมือด้วยแขน นะ ถ้าเรารู้จักนะ เอาใจมาอยู่กับกาย กายทำอะไรใจก็รู้ อันนี้เป็นวิธีการที่ทำให้ ใจเนี่ยเริ่มมีบ้านแล้ว บ้านที่ว่านี่คือกาย แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าปฏิบัติไม่ถูกเนี่ยบ้านมันจะกลายเป็นคุกของใจ โดยเพราะเวลาเรา บังคับใจบังคับจิตให้มันอยู่กับกาย บังคับจิตให้แนบแน่นอยู่กับลมหายใจบังคับจิตให้ไปเพ่งที่เท้าที่มือ บังคับไม่ให้ไปไหนเลย อย่างนี้เนี่ย กายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นบ้านของใจแล้ว มันจะกลายเป็นคุกของใจ แต่พอใจมันรู้ว่าอยู่ในคุกนะ มันก็อยากจะออก อยากจะออกท่าเดียวเลยอยากจะหนีอยากจะหนีจากกาย เพราะฉะนั้นก็จะ หาเรื่องคิดฟุ้งปรุงแต่งสารพัด ให้คนที่พยายามบังคับจิตให้อยู่กับกายเนี่ยจะพบว่าเนี่ย มันมีความฟุ้งมันมีความ ปรุงมากนะจนทั้งกายเป็นเครียดไป บางทีความเครียดไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการฟุ้งอย่างเดียวนะจะเกิดจากการที่ไปบังคับจิต และพอจิตมันไม่เป็นไปอย่างที่ปรารถนา มันไม่ยอมอยู่กับกายนะ ก็เลย ไม่พอใจเกิดความหงุดหงิด แต่ถ้าเราจะให้กายนี่เป็นบ้านของใจแท้จริงต้องก็ต้องอนุญาตนะ ให้ ใจเนี่ยมัน ออกจากบ้าน ไปที่นั่นที่นี่ได้ แต่ว่าก็รู้จักชวนรู้จักเชิญให้เขากลับมา จะออกจะไปก็ได้นะแต่ว่า เราก็ทำหน้าที่เรียกเขากลับมา ถ้าใจนี่กลับมาอยู่กายบ่อยๆกลับมาอยู่กายอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็จะพบว่า ความสงบก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ยาก และพอรู้จักนะ ทำกายให้เป็นบ้านของใจเนี่ยต่อไป การทำปัจจุบันให้เป็นบ้านของใจเนี่ยมันก็ จะเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าสติของเราเนี่ยมันจะเริ่มมีกำลังมีความรวดเร็วมีความปราดเปรียว นะ ช่วยรักษาใจไม่ให้ อารมณ์อกุศลครอบงำ และช่วยพาใจให้ได้พบนะกับความสงบกับความโปร่งเบา ถ้าคนเราจะดูแลใจได้ดีมันต้องดูแลด้วย การมีสติ และพอเรา พอใจมีสติแล้วเนี่ยนะ สติก็จะนำพาใจให้ได้พบกับความสงบเย็น รวมทั้งได้มาสัมผัสกับความรู้สึกตัว และพอใจได้สัมผัสความรู้สึกตัวเนี่ยจะรู้เลยนะว่า มันก็มีเฉพาะตรงนี้และเดี๋ยวนี้เท่านั้นแหละ ที่ เราจะพบสัมผัสกับความรู้สึกตัว และจะเกิดความรู้สึกพอ ไม่ดิ้นรนแสวงหา และสุดท้ายความรู้สึกตัวที่อย่างลึกที่ต่อเนื่องยาวที่ต่อเนื่อง มันก็ช่วยทำให้ใจนี้อย่างลึกนะ ไปถึงความสงบที่ลึกซึ้งมากขึ้น รวมทั้ง ปัญญา ที่มันมีอยู่แล้วในใจของเรา มันทำให้ใจเนี่ยได้เข้าถึงภาวะที่เรียกว่าประภัสสรผุดผ่อง อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย จิตนั้นประภัสสรนะแต่ว่าที่เศร้าหมองเพราะว่ามีกิเลสจรเข้ามา แต่ถ้ามีสตินะแม้กิเลสจะจรเข้ามามันก็ไม่สามารถจะ บดบัง จิต หรือว่า พาใจ ออกจากวิหารธรรมคือความรู้สึกตัวซึ่งเป็นเครื่องอยู่ได้ เพราะสติเนี่ยจะรักษาใจเอาไว้นะให้ อยู่กับบ้านที่แท้จริงอยู่กับความรู้สึกตัว ไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นเข้ามาครอบงำแต่การที่สติรักษาใจเนี่ยไม่ให้อารมณ์ครอบงำเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ไปผลักไสไล่ส่งนะ อารมณ์เหล่านั้น หรือความคิดที่เป็นอกุศล ตรงข้ามเลยนะ เมื่อมีเมื่อมีสติรักษาใจเนี่ย แม้ว่าสติทำหน้าที่เหมือนกับ ยามที่รักษาบ้าน หรือว่า ยามที่รักษาเมืองเนี่ย แต่ว่าเมื่อมีอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้ามา ก็ไม่ได้ขับไล่สายส่ง แต่ที่จริงเนี่ยกลับ แค่ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนกับว่า มีอาคันตุกะเข้ามาในบ้านนะ ก็ ไม่ได้ ผลักไสไล่ส่ง น้อมรับ แต่น้อมรับโดยที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นเข้ามาครอบงำหรือกดขี่บีทาจิตใจนะ เพียงแค่ดูอยู่ห่างๆรับรู้อย่างที่เป็น แค่นี้มันก็มีพลังมากพอนะที่ทำให้อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมัน เลือนหายไป หรือเป็นอาคันตุกะที่จรเข้ามาแล้วก็ไป ไปของเขาเอง ท่านติณหานนั่นคือ อุปมาว่าเนี่ย ให้โอบกอดนะอารมณ์เหล่านี้เช่นความกลัว เมื่อโอบกอด นะ ด้วยความรู้สึกที่ไม่ใช่เป็นปฏิปักษ์ ไอ้ความโกรธนั้นก็จะแปรสภาพไป อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านใช้คำว่าเนี่ยเปลี่ยนความโกรธให้เป็นความไม่โกรธ เปลี่ยนได้ไงนะเปลี่ยนได้ด้วยการที่มีสติเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนได้ด้วยการที่ เพียงแต่ รู้เฉยๆดูห่างๆนะไม่ผลักไส แล้วก็ไม่ไหลตาม นักปฏิบัติเนี่ยหลายคนเนี่ยนะเวลามันมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย เห็นความโกรธความหงุดหงิดหรือความหรือความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย ก็จะโวยวายตีโพยตีพายโอ๊ยทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้ทำไมมันฟุ้งซ่านอย่างนี้ทำไมมัน มันมีความคิดมากมายแบบนี้ทำไมมันมีความโกรธ นะ แต่อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านบอกนะว่า ถ้าเรา เจริญสติเป็นเนี่ยมันจะไม่โอยนะ มันจะอืม มันจะรู้สึกอืมอืมนี่คือว่าดูอยู่ห่าง ดูอย่างสงบ เขามาเขาก็เป็นเรื่องของเขาเดี๋ยวเขาก็ไปเอง อันที่เป็นวิธีการจัดการกับอารมณ์ ที่เป็นอกุศลหรือว่าความทุกข์ และเมื่อก็ตามที่เราจัดการกับ อารมณ์ที่เป็นทุกข์เหล่านี้ได้ อย่างฉลาดด้วยสติ การที่ เราจะพบความสงบ และความสงบนั้นเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกนะ ถึงการที่ได้อยู่บ้านที่แท้จริงเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้ นั่นที่ท่าน ติณฐานได้ได้พูดนะว่าเนี่ย ในยามที่เรา พลัดที่นาคาที่อยู่ เพียงแค่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับตรงนี้เดี๋ยวนี้ เราก็จะ พบบ้านที่แท้จริงได้ คนเราเนี่ยต้องรู้จักหา บ้านที่แท้จริงให้กับใจนะ ว่าเมื่อใจ ของเรามันก็จะกลายเหมือนกับผู้พลัดถิ่น ทั้งที่อยู่บ้านของตัวเองแท้ๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่บ้านที่แท้จริง ทั้งที่อยู่ แวดล้อมด้วยคนที่เราคุ้นเคย แต่มันก็ยังรู้สึกเหงารู้สึกเคว้งคว้างรู้สึกว่างเปล่าหรือว้าเหว นั่นเพราะว่าเราไม่มีเครื่องอยู่ที่แท้จริง งั้นกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวให้ความรู้สึกตัวเป็นเครื่องอยู่ โดยอาศัยสติเนี่ยเป็นเครื่องรักษา นี่ไม่ทำให้ เราได้ พบกับภาวะที่ มันอบอุ่น แล้วก็ เกิดความ เต็มอิ่มพอใจอย่าง